พลพรรคนักปรุง
ปกตินะครับเวลาที่เราจะทำอาหารสักครั้งเนี่ยบางทีมันจะมีอุปสรรคมากมายนะครับวัตถุดิบเรามีไม่พร้อมมีไม่ครบจริงๆเนี่ยเราสามารถประยุกต์นะครับเอาของที่มีอยู่ที่บ้านอยู่ในครัวเนี่ยมาดัดแปลง adapt ให้มันใกล้เคียงกันก็ได้นะครับการที่เราทำแล้วทดลองผิดทดลองถูกบางทีมันทำให้เราเจออะไรใหม่ๆด้วยนะครับ preheat เตาอบก่อนนะครับอุ่นไว้ก่อนเลยที่ 160 องศานะครับเราจะเอาหมูเข้าเตากันก่อนแต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะปรุงรสนะครับผมจะเอา เนื้อหมู 3 ชั้นมานะครับน้ำมันงานะครับผมก็จะ ทาไปที่บริเวณเนื้อหมูนะครับที่ทาไปก่อนเนี่ยเพื่อมันจะได้เวลาที่เราปรุงรสไปเนี่ยมันจะได้ติดกับตัวเนื้อนะครับทาเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใช้นี่ครับ All Spice ครับวันนี้ McCormick All Spice ครับ ใช้งานง่ายนะครับสะดวก ตัว All Spice ครับเห็นชื่ออย่างนี้นะครับมันคือตัวเครื่องเทศชนิดหนึ่งนะครับไม่ได้หมายความว่าเป็นเครื่องเทศอะไรตัวมาผสมกันนะครับตัวนี้ก็จะมีกลิ่นส่งกลิ่นคล้ายๆกับ ซินนามอนนะครับอบเชยมีการพลูอะไรพวกนี้รวมๆกันอยู่นะครับเสร็จแล้วเราก็ ใช้เกลือนะครับโรยไปไม่ต้องเยอะมากครับให้มันพอมีรสชาติเสร็จแล้วก็เอามือนะครับตบๆนะลูบๆนะครับให้ตัวเครื่องเทศกับเกลือนะครับผสมกันติดอยู่ที่เนื้อหมูนะครับพลิกด้านหนังขึ้นมานะครับเตรียมวางไว้บนถาดที่เราจะนำไปอบนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมา โรยเกลือนะครับที่บริเวณหนังนะครับอันนี้เราจะโรยเพื่อให้เกลือเนี่ยดูดความชื้นจากหนังครับไม่ได้ปรุงเค็มนะครับเสร็จแล้วเข้าเตาอบเลยครับพอเข้าเตาอบอันนี้ผมใช้เป็นโปรแกรมพัดลมนะครับหรือว่า convection เนี่ยมันจะยิ่งทำให้ลมในเตาเนี่ยมัน flow นะครับจะได้ยิ่งแห้งก็อบรอบแรกเป็นเวลาประมาณ20 นาทีครับ อันนี้เราเอาออกมานะครับแล้วเราก็จะจิ้มหนังหมูนะครับถ้าเราไม่มีอุปกรณ์สำหรับจิ้มนะครับใช้เป็นแบบไม้เสียบลูกชิ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็มัดหนังยางหรือใช้ส้อมก็ได้ครับแล้วก็จิ้มให้พรุนไปเลยนะครับ ที่เราเอาหมูเข้าไปอบก่อนรอบแรกนะครับเพื่อต้องการให้ตัวหนังเนี่ยมันสุกระดับหนึ่งนะครับเราก็จะเวลาจิ้มเนี่ยมันจะจิ้มง่ายถ้ายังจิ้มในขณะที่หมูยังดิบอยู่นะครับมันก็จะ จิ้มไม่เข้านะครับแทงไม่ลง พอเราจิ้มหนังหมูจนพรุนหมดแล้วนะครับเราก็จะปรุงรสชาติครับด้วยน้ำส้มสายชูครับนี่ครับแล้วก็ทาลงไปนะครับเอาเข้าเตาอบอีกครั้งนะครับอุณหภูมิเท่าเดิมครับ160 องศานะครับเป็นเวลาประมาณ40 นาทีครับ ตอนนี้ครบ40 นาทีนะครับเราก็เอาหมูเราออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็พอเราออกมาเสร็จปุ๊บเราก็ปรับเตาอบนะครับเป็นอุณหภูมิ250 องศานะครับเอาให้ร้อนๆไปเลยนะครับก็จะทาน้ำมันงาที่บริเวณหนังนะครับให้มันมีกลิ่นหอมๆนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเตาอบเราได้อุณหภูมิตามที่เราเซตไว้นะครับประมาณ250 องศานะครับเราก็จะเอา หมูกรอบเราเนี่ยเข้าไปรอบสุดท้ายนะครับระยะเวลาในการอบคราวนี้ครับจะขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นหมูนะครับแล้วก็เตาอบด้วย เราจะอบเพื่อต้องการให้หนังมันฟูนะครับก็ประมาณ 3-5 นาทีนะครับแต่ว่าอาจจะใช้เวลาเพิ่มขึ้นแล้วแต่เตา ครับเราก็ต้องคอยหมั่นสังเกตดูนะครับถ้าหนังหมูเราพองฟูได้เมื่อไหร่นะครับดูกรอบๆปุ๊บก็เอาออกมาได้นะครับ แล้วเราก็พักเอาไว้นะครับประมาณ 5-10 นาทีแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาหั่นกันครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นกันนะครับนี่ฟังเสียงหนังครับก็อยากได้หนาบางขนาดไหนก็ตามใจนะครับ ถ้าเราออกมาจากเตาแล้วหั่นทันทีนะครับตัวน้ำในเนื้อหมูมันก็จะไหลออกมานะครับทำให้ มันจะค่อนข้างแห้งครับถ้าเราพักไว้สักพักแป๊บหนึ่งนะครับเนื้อก็จะฉ่ำกว่าเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นเป็นคำๆนะครับ ที่เหลือก็แค่จัดลงจานนะครับแล้วเราก็จะเสิร์ฟกับ ซอสมัสตาร์ดหรือว่าซีอิ๊วดำด้วยก็ได้นะครับ ผมไม่พูดอะไรมากก็แล้วกันครับ